สวัสดีครับ วันนี้ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเที่ยวน้ำตกบริพัตรนะครับ อยู่ในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับ วันนี้จะพามาเที่ยวน้ำตกบริพัตรรัตภูมินะครับ ก็มีประวัติความเป็นมานะครับ น้ำตกบริพัตรตั้งชื่อตาม สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรวินิตครับ ซึ่งเป็นจอมพลในตอนนั้นครับ สถานที่และตำแหน่งพิมพ์ตาม Google ได้เลยครับ น้ำตกบริพัตรครับ ระยะทางจากอำเภอรัตภูมิประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกบริพัตรครับ สะอาด ธรรมชาติสวยงามครับ ทางตอนนี้เป็นทางเข้า ต้องเดินเข้าไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ ข้างทางจะเป็นป่า ดงดิบนะครับ ป่าไม้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เป็นต้นไม้เก่าแก่อายุหลายร้อยปีนะครับ ทางเดินสะดวกสบายครับ นี่คือระยะทางเส้นทางที่เดินเข้าไปนะครับ ทางสบายมากครับ สองข้างทางเป็นป่าไม้ ทุกๆวันจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำตกกันครับ น้ำตกนี้อยู่
มืดแล้วเห็นไหม
ใกล้ภูเขานะครับ
มืดแล้วเห็นไหมผมเข้าไม่ถึง
ทำให้มีธรรมชาติที่สวยงามและงดงามมากครับ สังเกตดูสองข้างทางจะเป็นหินนะครับ มีภูเขาหินแล้วก็ป่าไม้ดงดิบ แต่ทางอุทยานได้ทำทางเดินขึ้นไปที่น้ำตก ขึ้นได้สะดวกครับ มีบันได นี่คือจุดเริ่มต้นครับ เป็นทางขึ้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมน้ำตกกันนะครับ
ก็มาถึงแล้วครับน้ำตกบริพัตร
สังเกตดูต้นไม้ครับ
พอมีแค่นี้เหรอ
ต้นไม้จะมีขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
อืม
ธรรมชาติที่งดงามนะครับ ก็เดินเข้าไปเลยครับ
นี่คือถึงสอง
ถ้าอย่างนั้น
นู่นถึงสอง
รอบๆก็จะเป็นป่า อากาศ เย็นสบายครับ นี่คือป้ายบอก
จริงไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะโซนบริพัตรหนึ่ง
ว่าจุดไหน ระยะกี่เมตร
ตรงน้ำท่านสี่สิบเมตรสามสิบเมตร
ต้องขึ้นไปสูงเท่าไหร่
ต้องเดิน
น้ำตกมีหลายชั้นเหมือนกันนะครับ
ต้องเดินขึ้นอยู่
นี่คือบรรยากาศ ที่นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับ ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดู ที่น้ำไม่มากครับ ไม่ใช่ฤดูฝน แอ่งน้ำก็เลย มีน้ำน้อยไป
เอาขึ้นแล้ว
สักนิดครับแต่ว่าน้ำใสสะอาดมากครับ
ขึ้นไปได้ ขึ้นมา มันมันตกน้ำ มันขึ้นลงแล้วนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นกี่เมตรกี่เมตร
ปกติแอ่งน้ำตรงนี้จะมีน้ำล้น เกือบ เต็มตลิ่งแหละครับ
จะถ่ายที่สะพานเลยเหรอ
นี่คือบรรยากาศ รอบๆแอ่งน้ำ ซึ่งเป็นจุด ที่เดินได้ถึงได้สะดวกที่สุดครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานกันนะครับ
ไหนกันนะ
เดินมาที่สะพานตรงนี้เป็นสะพานข้าม ลำธารนะครับ ลำธาร เพื่อจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง จะได้เล่นน้ำได้รอบทิศทางครับ น้ำใสสะอาดมากครับ มีก้อนหินธรรมชาตินะครับ
เนี่ยนั่นเมื่อก่อนวันนั้นน้ำเยอะ วันนั้นน้ำเยอะกว่านี้ วันนั้นเต็มเลยตรงนี้
ลำธารสะอาดนะครับที่นี่ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาด บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ได้มากมาย ก็เลยได้ถ่ายได้สะดวกหน่อยครับ บริเวณนี้ปกติน้ำจะเกือบล้น สะพานนี้เลยแหละครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าฤดูฝนเต็มที่เลย ก็เลยเป็นแบบนี้
ตรงนี้ก็ถ่ายได้ มีถ่ายอยู่ มีถ่าย
สังเกตดูครับที่ที่นี่ยังมีธรรมชาติ ที่ครบครันครับ น้ำใส มากๆเลยครับ
ป่าน้ำอะไรน้ำไหลอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
น้ำตกที่นี่สะอาดแน่นอนเลยครับ
เห็นแล้ว น้ำตกบริพัตร
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ตรงนี้ ยี่สิบกิโล
ช่วงนี้น้ำน้อย
ยี่สิบกิโล
ก็เลย
ตก กินไก่ก็ไป
เห็นก้อนหิน อยู่มากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปชมน้ำตกข้างบนนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวตามไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนภูเขานะครับ ต้องปีนป่ายนิดนึงครับ ถ้าท่านใดไปเที่ยวก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก้อนหินอาจจะลื่น เป็นก้อนหิน แข็งๆนะครับ ไม่ใช่ก้อนหินแบบดินนะครับ ถ้าโดนน้ำลื่น นี่แหละครับน้ำตก ตรงนี้เป็น ชั้นที่ต่ำที่สุดแล้วครับ สังเกตดูน้ำตกจะไหลอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าไม่ได้มากมาย เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามไปน้ำ ผมขึ้นมาได้แค่ชั้นสองชั้นสามนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปสูงมาก ต้องระวังเรื่องความสูงนะครับ และการ ลื่นนะครับ รองเท้าจะต้องเป็นรองเท้ายางนะครับ บรรยากาศรอบๆธรรมชาติมากเลยครับ อากาศดีครับ นี่คือแอ่งน้ำที่อยู่ข้างล่างครับ ที่นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกัน น้ำจะไม่ลึกครับ เล่นได้สะดวก แต่ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นนิดนึง ก็ทางก็ไม่ได้ลำบากมากนะครับ ยังมีเถาวัลย์หรือต้นไม้ให้เราได้จับ กันลื่น นี่คือก้อนหิน ที่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง บรรยากาศมองไปข้างล่างครับ แอ่งน้ำข้างล่างครับ ที่เขาเล่นน้ำกัน เดินชมกันรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับ ขาลงต้องระวังครับ กลัวลื่น ลื่นลงไปพลาดก็ลงไปข้างล่างเลยแล้วครับ ก็บรรยากาศก็มีประมาณนี้แหละครับ ถ้าท่านใดสนใจ อยากมาเล่นน้ำตก ที่นี่มีค่าบริการนะครับ เพราะเป็นอุทยานครับ แต่ว่าเล่นได้คุ้มค่ามากเลยครับ อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดี นี่คือทางลงนะครับ กลับ ไปข้างล่างครับ บริเวณภายในข้างล่างก็จะมีห้องน้ำบริการนักท่องเที่ยวครับ มีร้านขายอาหารนะครับ ที่นี่สะอาดครับ จะไม่ค่อยมีขยะ นี่คือบรรยากาศ รอบๆน้ำตกนะครับ สังเกตใกล้ๆครับ น้ำตกสวยมาก มีเด็กๆ เป็นส่วนใหญ่นะครับที่ชอบมาเล่นน้ำกันที่นี่ น้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็นต้นไม้และเป็นก้อนหิน เรื่องความปลอดภัยก็เรื่องก้อนหินนี่แหละครับ ลื่นแล้วก็อาจจะบาดเจ็บได้ครับ น้ำใส ใสจริงๆเลยครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนน้ำจะไหลหลากมากกว่านี้ น้ำจะไหลแรงกว่านี้ แล้วแอ่งข้างล่างจะมีน้ำเต็มแอ่งมากกว่านี้ น้ำก็จะลึกมากกว่านี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากมาเที่ยว เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่นี่เป็นเขตอุทยานครับ มีค่าบริการเหมือนอุทยานทั่วๆไปนี่แหละครับเราสำรวจกันรอบๆพอประมาณนี้ครับ และเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะครับ ขากลับก็กลับทางเดิมครับ
อืมโอเค
นักท่องเที่ยวบางครอบครัวก็จะพาอาหารมากินได้ด้วยนะครับ
ผมก็
ที่นี่เขา
ฮะ
อิสระมากเลยครับ แต่ว่าต้องดูแลความสะอาดไปด้วย
อะไรอ่ะ หน้าป้าย
ทางเดินกลับก็จะเป็น
โอ้โห
ทางเดิมครับ
สูงกว่านี้
ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยว
นี่ถ้าเราทำในทำมือให้แบบว่าปกตินะ
ในคลิปนี้ ขอนำเสนอ
ล้วงถุงอะไรนี่
ให้ท่านผู้ชม
ก็ทำเยอะนะ
ได้ดู พอคร่าวๆนะครับ
คือแบบถือกระเป๋าอยู่
อยาก
เอากระเป๋าปิดให้
ติดตามอยากดูด้วยตัวเองก็เชิญได้เลยนะครับ
ก็เห็นว่าเราถือกระเป๋าหิ้วกระเป๋าแทนอะไรแบบนี้
ถนนสะดวกสบายครับ ผ่านเส้นทางสายหลักที่จะไปจังหวัดสตูลครับ เป็นถนนสี่เลนครับ
ต้นไม้ใหญ่มาก
ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยครับที่นี่มีเจ้าหน้าที่
มีเทพารักษ์
อุทยาน ผลัดเวรยามกันทั้งวันครับ
เวลาคนก็อยู่แล้ว
ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวขอจบคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ